จากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ เราทราบเกี่ยวกับ จำนวนประชากรของจังหวัดจันทบุรีแล้วใช่ไหมคะ เราบวกถึงหลักแสนแล้วใช่ไหมลูก มาตัวอย่างนี้ พร้อมยังคะ พร้อมยัง พร้อมแล้วเนาะ คนไหนยังไม่พร้อม ตื่นเถิดชาวไทยเลยค่ะ จากจำนวนประชากรจังหวัดจันทบุรีนะคะ บอกเป็นเพศชายและเพศหญิงนะคะที่เราเรียนมาจากตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ นักเรียนหลายๆคนทำได้และหลายคน ทำถูกต้องด้วยนะคะต่อมาเรามาดูตัวอย่าง ในปีพ.ศ. 2562 จำนวนรถที่จดทะเบียนใหม่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร นะคะ 148,690 คัน อันนี้ของกรุงเทพนะคะลูก จังหวัดชลบุรี 25,570 คัน ทั้งสองจังหวัดมีรถจดทะเบียนใหม่กี่คัน โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างคะลูก จำนวน รถที่จดทะเบียนในกรุงเทพ 148,690 คัน ใช่ไหมคะ จังหวัดชลบุรี 25,570 คันค่ะลูก เอาเรามาเริ่มหลักหน่วยเลยนะคะ หน่วย ตรงหลักหน่วยนะคะ0บวก0ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่าไหร่นะคะ0ค่ะโอ้สุดยอดค่ะ ใส่ผลลัพธ์ตรงหลักหน่วยนะคะ ต่อมาหลักที่2คือหลัก10 9บวก7ได้เท่าไหร่คะ16ใส่6ตรงหลัก10ตัวทดใส่ตรงหลักร้อยค่ะ600บวก500ได้เท่าไหร่คะลูก ได้11บวกกับตัวทด1ก็เป็น12ใส่2ตรงหลักร้อย ใส่ตัวทดตรง หลักพันนะคะอย่าลืมนะคะลูกไม่ลืมนะคะ ต่อมา 8,000 บวก 5,000 ได้เท่าไหร่ลูก13ตัวทดเท่าไหร่คะบวกอีก1เป็น14ใส่4ตรงหลักพัน ใส่ตัวทดตรงหลักหมื่นไม่ลืมนะคะ 40,000 บวก 20,000 ค่ะลูก ได้เท่ากับ6บวกกับตัวทด1ก็เป็น7นะคะ 70,000 แล้วนะคะ ต่อไปเป็นหลักแสน1ดึงลงมาเลยค่ะ ดังนั้น ทั้งสองจังหวัดที่ รถจดทะเบียนใหม่ทั้งหมดกี่คันลูก 174,260 คัน จำนวนเยอะไหมคะลูก อันนี้ เป็นจำนวนรถที่จดทะเบียนแล้วนะคะทำถูกไหมคะลูก ทั้งสองจังหวัดเลยนะคะทั้งกรุงเทพและชลบุรีซึ่งทั้งสองจังหวัดเป็นจังหวัดที่มีจำนวนประชากรเยอะแล้วก็ รถอันนี้เป็นรถที่ จดทะเบียนใหม่นะคะลูก นะคะทันไหมคะ ทันนะเก่งมากค่ะลูกไปต่อกันเลยนะคะ พร้อมยังไปต่อเลยนะคะ ทันไหมลูกมีคนไหนไม่ทันไหม ทันนะคะ โอ้เก่งมากค่ะไปลุยต่อค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะลูกในปี 2563 ประเทศไทยส่งออกข้าว 5,720,658 ตัน นะคะ ซึ่งน้อยกว่าปี 2562 อยู่ 1,862,924 ตัน อยากทราบว่าในปี 2562 ไทยส่งออกข้าวกี่ตัน ก่อนอื่นนักเรียนดูก่อนนะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง อันแรกเลยนะคะคือไทยส่ง ออกข้าว ในปี 2563 นะคะ 5,720,658 ตัน ซึ่งน้อยกว่าปี 2562 อยู่ 1,862,924 ตัน โจทย์ต้องการถามอะไรลูก อยากทราบว่าปี 2562 ไทยส่งออกข้าวกี่ตันใช่ไหมคะนี่คือโจทย์ที่ถามนะคะลูกเราก็มาเลยค่ะปี 2563 ไทยส่งออกข้าว 5,720,658 ตัน นะคะ ซึ่งน้อยกว่าปี 2562 อยู่เท่าไหร่นะลูก 1,862,924 ตัน นะคะอันนี้โจทย์อยากทราบว่าปี 2562 ไทยส่งออกข้าวเท่าไหร่ใช่ไหมคะมาเลยค่ะ เริ่มที่หลักหน่วยนะคะลูก8บวก4ได้เท่ากับ12ใส่2ตรงหลักหน่วย ใส่ตัวทดตรงหลัก10นะคะลูกอย่าลืมใส่ตัวทดนะคะ พอหลักสิบ5บวก2ได้เท่าไหร่ลูก7กับตัวทด1ก็เป็น8นะคะต่อมาหลักที่3คือหลักร้อย6บวก9ได้เท่าไหร่ลูก15ใส่5ตรงหลักร้อย ใส่ตัวทดตรงหลักพันนะคะ ใส่ได้ยังลูก0บวก2ได้เท่ากับ2บวกกับตัวทด1ค่ะ3นะคะ หลักถัดมาค่ะหลักหมื่น2บวก6ได้เท่ากับ8ทันนะคะ หลักถัดมาค่ะลูก หลักแสน7บวก8ได้เท่ากับ15ใส่5ตรงหลักแสน ใส่ตัวทดตรงหลักล้าน5บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก6บวกกับตัวทด1ก็7ดังนั้นปี 2562 ไทยส่งออกข้าวเท่าไหร่ลูก ตอบพร้อมกันเลยนะคะ 7,583,582 ตันค่ะลูก ทันนะคะ โอ้สุดยอดค่ะนักเรียนทำถูกนะคะ ไม่งงนะลูก เก่งมากค่ะดังนั้น เมื่อนักเรียนดูตัวอย่างที่คุณครู ทำให้หนูดูแล้วนะคะนักเรียนพอจะทำได้ไหมคะลูก ทำได้ไหมคะ โอ้เยี่ยมค่ะทีนี้เมื่อ นักเรียนดูตัวอย่างที่ครูทำให้ดูแล้วนะคะต่อไปนักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหนังสือแบบฝึกคณิตศาสตร์ของสสวทเล่ม1มีไหมคะลูก คุณครูแจกให้ไปแล้วนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกคณิตศาสตร์ของสสวทเล่ม1นะคะ หน้า22ค่ะ หน้า22นะคะเจอไหมคะลูก หน้า22ซึ่ง ในหน้า22นั้นนะคะลูกจะให้นักเรียนหาผลบวกของจำนวนนับซึ่งจะมีทั้งหมด6ข้อ นะคะ คุณครูหวังว่าลูกศิษย์คนเก่งครูทำได้อยู่แล้วนะคะ หน้า22นะคะทีนี้ต่อไปดูหน้า23ค่ะแบบฝึกหัดหน้า23ให้แสดงวิธีทำ ซึ่ง ในหนังสือแบบฝึกหัดจะมีโจทย์มาให้นักเรียนนะคะ มี โจทย์แล้วคราวนี้นักเรียนมาตั้งโจทย์ที่สำคัญนะคะนักเรียนเวลาตั้งหลักเลข เราเริ่ม หลักที่หนึ่งคือหลักหน่วยหลักหน่วยก็ตรงหลักหน่วยหลักสิบก็ตรงหลักสิบหลักร้อยก็ตรงหลักร้อย หลักพันก็ตรงหลักพัน หลักหมื่นก็ตรงหลักหมื่นหลักแสนก็ตรงหลักแสนนะคะ นักเรียนพยายามตั้งหลักเลขให้ตรงนะคะนักเรียนโอกาสที่นักเรียนจะทำผิดน้อยมากค่ะถ้าตั้งหลักเลขตรงนะคะ 99.99 เลยนะคะ ให้หลักให้ตรงนะคะลูก นะคะแล้วเริ่มบวกตั้งแต่หลักที่หนึ่งคือหลักหน่วย นะคะใส่ผลลัพธ์ว่าให้ตรงหลักค่ะลูกนะคะไม่ต้องรีบและถ้ามีตัวทด เริ่มบวกหลักหน่วยถ้ามีตัวทดใส่ตัวทดหลักอะไรนะคะ หลักสิบโอ้ยอดมากค่ะ เยี่ยมจริงๆค่ะ พอหลักหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มหลักสิบ นะคะถ้ามีตัวทดก็บอกตัวทดด้วยนะคะ ไม่ใช่ตัดทิ้งนะคะลูก พอต่อจากหลักสิบแล้วก็เป็นหลักร้อยค่ะ นะแบบฝึกหัดหน้า 23 จะมีทั้งหมด 6 ข้อ หวังว่าลูกศิษย์คุณครูและคนเก่งของครูทำได้อยู่แล้วเบื่อไหมคะไม่เบื่อเนาะ ทำได้นะคะ ทำได้นะคะลูกทำไม่ได้ถามได้จ้า นะคะเพราะว่าหลักเลขในแต่ละหลักและจำนวนที่ให้มาไม่มากเลยค่ะลูกนะคะและลูกศิษย์ครูทำได้อยู่แล้วนะคะ เก่งมากค่ะ สุดยอดเลยนะคะ เอาไว้เจอกันกับชั่วโมงหน้านะคะคนเก่งเรามาดูหลักเลขกันแล้วมาทบทวนการบวกการลบนะคะโอ้เยี่ยมมากค่ะ